แจ้งเตือน 21 พฤษภาคม 65 ฝนตกหนักมากทั่วประเทศไทยเลยครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสารกัน เช้านี้ 21 พฤษภาคม 65 มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักทั่วไทยเลยครับ ฉบับที่ 6 แล้วจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไร รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่สีแดงเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูนฝนตกหนักมากเลยครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ของท่านตกหรือไม่อย่างไร รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมซึ่งก็ได้แก่จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับผมสีแดงเลยท่านผู้ชมก็คือภาคเหนือทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยานะครับเชียงรายตากสุโขทัยอุตรดิตถ์ครับผมรวมถึงพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานด้วยนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับส่วนทางภาคอื่นๆก็จะมีนะครับจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราด ระยองชลบุรีแล้วก็ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับแต่ว่าตอนนี้จะตกทั่วไทยเลยทีเดียวท่านผู้ชม ประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาครับผมภาคใต้ตอนล่างอาจจะมีฝนน้อยหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนการแจ้งเตือนนะครับฉบับที่6นะครับมีผลกระทบถึงวันที่23 พฤษภาคม 65 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผมมีใจความว่านะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศเมียนมาได้เคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยแล้วคาดว่าจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงวันที่ 21-23 พฤษภาคม 65 นี้ครับประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมประเทศไทยและทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคใต้ตอนบนครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและเพิ่มความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเวลาสัญจรผ่านด้วยนะครับผมเกษตรกรก็เตรียมการป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศเช้านี้นะครับถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ครับมีลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 31 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 32 องศาเซลเซียสครับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่มีลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกาญจนบุรีและราชบุรีครับอุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่มีลมแรงฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 26 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีลมแรงฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ อ่าวไทยท่านผู้ชมอ่าวไทยสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับคลื่นสูงประมาณ2เมตรนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรครับอุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 35 องศาเซลเซียสครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดระนองและพังงาครับผม สำหรับทะเลอันดามันนะครับพังงาขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรภูเก็ตลงไปคลื่นสูง 2 เมตรครับผมท่านผู้ชมครับจากแอป Windy ก็มีการดูเรดาร์ด้วยกันท่านผู้ชมมาดูเรดาร์กันนะครับ และสำหรับเรดาร์ตอนนี้ท่านผู้ชมเป็นเรดาร์จากแอป Windy นะครับผมก็มีส่วนของ มีส่วนพายุนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับส่วนภาคเหนือท่านผู้ชมภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางด้วยท่านผู้ชมภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับผมโอเคครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศการใต้คลิปด้วยนะครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารกันต่อไปด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้ด้วยกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ